ถ้าถ้าพูดถึงเรื่องของโลกข้อมูลข่าวสารนะครับ
ค่ะ
เราจับสัญญาณได้อย่างหนึ่งว่า กัมพูชาเนี่ย ใช้บอท
อืม
บอทหมายถึงว่ามีคนนี่แหละ แต่ว่าเป็นฟาร์ม
อืม
เป็นฟาร์ม เขาเล่นเขาเล่นกับสื่อต่างประเทศมากกว่าเรา นะความหมายคือพอเราเข้าไปจับในสื่อต่างประเทศทุกสื่อเนี่ย
อืม ค่ะ
เราจับได้อย่างหนึ่งว่า กัมพูชาเข้าไปอ่ะบอกว่าไทยเป็นผู้กระทำ
อ่า
อันนี้ประเด็นที่หนึ่งนะครับ
ค่ะ
แต่สื่อแต่ของแต่ของคนไทยแต่ของคนไทยที่เข้าไปคอมเมนต์ใต้สื่อสมมุติว่ามีสื่อหนึ่งบอกว่า ไทยยิงก่อนสมมุตินะครับ คนกัมพูชาที่เข้าไปที่เป็นที่ผมเชื่อว่าเป็นบอทเนี่ย
ค่ะ
จะบอกว่าเป็นอย่างนั้น
อ่า
แต่คนไทยโดยธรรมชาติเลยไม่ไม่ได้จัดตั้งแน่นอน
อ่า
เข้าไปเนี่ยจะไม่ไปเคาน์เตอร์ตรงนี้นะครับ
ค่ะ
คนไทยนะไปว่าสื่อนี้ว่าเอียง
อ่า
พอพอนึกออกไหมครับ
อ่าอ่าอ่า
อ่าแสดงว่ามันไม่ได้ให้ข้อมูลอะไรตรงนั้นเท่าไหร่แต่ไปคือวิธีการตอบโต้มันยังไม่ตรงประเด็นนัก
อ่า คือคือเอางี้ เวลาที่เราเห็นคอมเมนต์นะ ในเวลาเนี่ยสื่อต่างประเทศหรืออะไรก็ตามหรือจะมี influ ให้แบบทำคลิปอะไรก็ตามมันจะมีคอมเมนต์อยู่สองอย่างอันนึงเนี่ยทางกัมพูชาเนี่ยจะเป็นเหมือนบอทอะ
อืม
อารมณ์เหมือนเหมือนบอท ไอ โอ อะ copy paste copy paste อย่างเงี้ยแบบว่า Cambodia Thai fire first Cambodia week อะไรอย่างเงี้ยคือ copy คำมือไม่กี่คำแต่ของไทยจะเน้นด่า ด่าแบบออร์แกนิกมากเลยอะคือตัวตนใครคนของออร์แกนิกมากคือใครใครใครคิดอะไรในหัวด่าเลยแกแกไม่ยุติธรรมหรือแปลแบบจะเป็นไทยคำคาราโอเกะก็มี
ออร์แกนิกครับออร์แกนิก
เออ
นะคะทำเท่าที่ทำได้อันนี้ต้องชื่นชมคนไทยนะที่พยายามกันอยู่แต่นั่นแหละมันก็หมายถึงว่าประชาชนก็พยายามต่อสู้ในมุมของตัวเองแต่เขาอยากเห็นภาครัฐที่ต่อสู้แบบ
ครับ
นี่ไงความจริงมันก็แปลงมาจากไอ้พวกสแกมเมอร์เนี่ย
อ่ะ
ใช่ใช่ครับใช่
ความจริงเขาหลอกคนทั้งโลกได้นับภาษาอะไรกับสงคราม
ใช่ครับใช่
อืม
ซึ่งมันมีคอนเทนต์สามารถพลิกดำเป็นขาวขาวเป็นดำอ่ะคือเขาใช้กองโจรแม้กระทั่งในโซเชียล
กระบวนการ
อืม
นะครับแล้วก็มันก็ถูกแปลงมาใช้ ทีนี้เนี่ยนะครับของเราเองความจริงเราของของเราก็มีคนมีฝีมือเยอะแต่ว่าการจัดระบบในสงครามโซเชียลแบบนี้เนี่ย
ค่ะ
นะครับต่างขณะนี้ของเราต่างคนต่างทำยกเว้นกลไกรัฐเพราะว่ามันก็ต้องคิดออกแบบ
ครับ
นะครับหมายถึงว่ายันกันทั้งโลก นะครับแบบทันทันกัน